ย โอ้ แต่คือขี่รถงามเถอะดุ
เดือด
ปวดปวดปวด
เพื่อน
เปิด
ปวด
สบายดีนะลูก
บ้านในที่
สบายดีแน่ลูกสบายดีแน่
สบายดี อ่ะสบายดี
สบายดีเอามาสบายดีก่อนสบายดีก่อนี
อ่ะสบายด
มาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
FC วัดจุกูทุกคนเด้อ
อ่ะสบายดีบ้างลูก
มาในสายป่านสิสบายดีเอาสบายดีเนี่ยติ
สบายดีเด้อเด็ก
เทิงพ่อใหญ่มึงหันสบายดีอ่ะ
<laughs> อ่ะ
สบายดี
สบายดี
อ่ะสบายด
เออี
สบายดีเด้อ
อาเฮ็ดได้ลูกอาเฮ็ดนะเฮ็ดสบายดี
เห็นบ้างลูกเห็นบ้าง
สบายดีเบิ่ง
เฮ็ดบ่ เฮ็ดสบายดีสบายดี
เห็นบ้าง
สบายดีเบิ่งเด้อ เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
โอ้หน้าบูดเลย
เอาแล้วจะมาเป็นแนวน่ะ
ไอ้ ใจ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 อ่ะยิ้มยิ้มเบิ่ง
สายป่านเบาแล้วได้พี่น้องเริ่มเบาจ้าจ้าแจ๊ะแจ๊ะนะ
ยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง ยิ้มเบิ่ง เป่าเบิ่ง
อ่ะสบายดีนะ
เห็นนะ
<laughs>
เป็นตา
อยากให้สุก
น
เออ
น่ะ
าน
ใจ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 
ใจให้สุกวะลูกพ่อสุกวะ
รถพ่อเพิ่น
ให้พ่อสุกวะ นาน นะ
แขวมีสีเดิมและสายป่านนะ
เป่าแห้งเป่าแห้งลูก เป่าแห้งเบิ่งเป่าแห้งเป่าแห้ง
เออ
นาน เกี่ยวหัวพอมัน
อู้เสียงหัว
กันหัวกับหัวน้ำนะพี่น้องเอ้ยสายป่าน กันหน้าหนาบูดมันก็บูดน้ำ
โอ้ย ลูกมาเอ้ย มาหน่อยเอ้ย
สายป่าน
เอาล่ะ
โอ้
นั่น
ยังลูก
เฮ้ย เอาครับรถแน่หนูครับรถแน่บื้นบื้น
บัว
ของมันอย่างไรเหตุอยากให้
เป็นอยากให้สุกแล้วฮะ
ใหญ่สู้
สู้ น่ะครับ
ผมเนี่ย
อูน อูน
น่ะครับ
สวัสดี
อ
เอาสบายูดีก่อนที่ลูกสบายดีก่อนที่
น สบายดีก่อนตีลูก
เอาสบายดีแน่ลูกสบายดีแน่
เอ็ดเบื้องล่าง ใช่
<laughs> โอ้ว่าไม่ยั้งหรอกลูก <laughs> โอ้ย
ดินบ่เพียง
ไม่ใหญ่เนาะลูกเนาะ ไม่ใหญ่วะลูกอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ห้องแห้งไอ้ดก
ใหญ่
ห้องแห้งนะ
ใหญ่
ห้องแห้งเบิ้ง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โอ้ ย
มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องเบิ่งจนแล้วพู้นแหละ มื้อนี้สิขนเฟืองมาใส่แล้วก็ มื้ออื่นเริ่มปลูกผัก และพาพี่น้องไปเบิ่งคอกเป็ดนำ คอกเป็ดก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ อ้าย
อ่ะดอกละเอา
นาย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 
กี้กี้
นาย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 
จุกมันแดนเลยพุ่น
นาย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  ยามแลงสิมีแต่ให้สายป่านมานั่งเล่นอยู่เดินหญ้านี่เนาะพี่น้อง หลังเฮือน หลังครัวนี่พี่น้อง หลังบ้านตัวนั้นก็แท้ นี่ หม้องนี้ก็เป็นเดินนั่งเล่นเวลายามมื้อแลงมันสิห่มเนาะ
ยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้ม
ว้าย ว้ายยิ้มงามๆมึงลูก
ยิ้ม ยิ้ม
เงี้ยว
เออยิ้มยิ้ม
สายป่านเริ่มดื้อ
เออ โอ้
งอแงเอาแต่ใจ
โอ้
เกิบก็บ่ได้ใส่
อย่าเด้อนี่ขอสิตีเด้อนี่เด้อนี่ขอตีเจ้าลูก
นะแม่ใหญ่ตีแล้วค่ะ
ยิ้มเถอะ
นี่แม่ตีโดะนี่แม่ตีนี่
ป่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวน เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งคอกเป็ด พี่น้องเอ้ย
ไปจะไปทางไหนเว้น
นี่ ไก่สิแดดแล้วเนาะอันนี้ค่อยขุดให้มันละเอียดแล้วเนาะ เรียบร้อยขุดแล้วมื้อนี้แหละ แล้วก็เตรียมลงหมักถั่ว เอาข้าวลีบมาใส่เบิดแล้วเนาะ ใส่แล้วก็จูดหั้นนะจูดน้ำแน่แล้วก็เอาเพื่องสิเอาเพื่องมาจูดอีกเนาะ จูดหน้าเทิงมันแล้วก็สิ ปลูกมื้ออื่นเช้า น่าสิมื้ออื่นเช้าผู้ใดพี่น้องสิได้ลง เบื้องนี้ ค่อยเอาอันน่ะ เอาข้าวลีบนะพี่น้อง เอาลงพื้นเนาะเอาไว้อยู่พื้น นี่ แล้วเอาขี้ดินกบไว้แล้วก็สิปลูกถั่วลงเนาะดินมันยังแก่นอยู่เลยพี่น้องลงดุมๆค่ะ ลงไปหอดดุมมันดินแก่นอยู่ นี่ แล้วก็เบื้องนี้ ขุดหม่องเฮ็ดเศษอาหารเนาะพี่น้องคือ FC คอมเมนต์มาว่าเศษอาหารมาเฮ็ดปุ๋ยเนาะ ข้อยขุดได้น้อยเดียวบ่เลิกปานใด เพราะว่าดินมันแก่น ดินมันลงดุมมันยังแก่นอยู่เนาะ มันดีแน่แต่ทางเทิงเนาะ เพราะว่ามันมีหญ้าเด้ หญ้าเฮ็ดให้ดินมันปรับสภาพดีขึ้น นี่พี่น้องหัวหญ้า พี่น้องเบิ่ง ความมันหลาย จนเมื่อยเลยพี่น้องเอาหัวหญ้าออกนี่ หญ้าอันนี้ให้ลงลึกมันก็เกิดได้พี่น้องมันเป็นหัวจังซี่นี่มันบ่ตาย นี่ หญ้า หญ้า หญ้าหญ้าหยังหญ้าแหบหมู อยู่บ้านเอิ้นหญ้าแหบหมูนี่นี่ นี่ พี่น้อง เกิดเลยอยู่ได คันอันนี้ฮะ คันเราบ่เอาหากเอาหยังมันออกมันเกิดเลย ตอนนี้ผักแพรวผักหอมป่น เราเริ่มปลูกแล้วแหล้วเนาะ นี่ผักหอมป่นก็สิปลูกแล้วล่ะ นี่ อีแม่ปลูกวันเสาร์นี่ หม้องนี้ย้ายมาเบิดอะ เรียบร้อย ของเริ่มสิลงมื้ออื่นเนาะพี่น้องเริ่มปลูกมื้ออื่น นี่คอกไก่ คอกเป็ดแต่ว่าบ่ทันได้เอาเป็ดมาเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะเฮ็ดเอง เฮ็ดคนเดียวเลยพี่น้อง เก่งว่ะ มันก็บ่ได้ยากเนาะแค่ แปะแปะแปะ สังกะสีใส่ เป็ดยังบ่มีเวลาไปเอาเนาะพี่น้องบ่ทันได้อ้อมดี บ่ทันได้มาตรวจสอบว่าสิเอาอิหยัง มันบ่มีเวลา บ่มีเวลาไป มันต้องเร่งสวนให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับอันนี้เนาะ ข้อยลงคลิปก่อนไปเนาะ คลิป แกะของฝาก ของพ่อสายป่านนะ เนาะ โอกาส ข้อยก็อยากให้เนาะ ให้คนเราต้องให้โอกาสกันและกันเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิให้ บ่อยๆเนาะ ให้จนแบบทำผิดแล้วก็ให้อีกทำผิดแล้วให้อีกหั้นนะ คือครั้งนี้ก็ เป็นครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้องที่ เขา ควรทำหน้าที่ของพ่อเนาะพี่น้อง พ่อของสายป่านน่ะเนาะ เขาควร ได้รับโอกาสทำหน้าที่ของพ่อ พ่อต่อลูกเนาะ ส่วนว่า เรื่องที่กลับมา คืนกันนะ ก็ต้องรอเวลาอีก1 ปีเนาะพี่น้อง รอเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้อยู่บ่อันนี้ก็คือแค่เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ พ่อกับลูกซื่อๆเนาะพี่น้องเพิ่นฝากของมาให้ลูกก็ดีใจเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่น
ข้อยเมื่อยเด้
แล้วก็ดีใจนำลูกหั้นแหละเนาะที่พ่อเพิ่นก็ ยังรักลูกรักเต้าจั่งซี้นะ พูดให้แหละ สายป่านค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วเด้ แบบว่าหลายคนน่ะนะพี่น้อง
ข้อยก็เมื่อยเป็นแต่ว่า เมื่อยเป็นแต่ว่าเฮ้ยบ่ให้หยุดพอได้สิบาทนี่
แน่ ให้แหละสายป่าน กะพ่อสายป่านก็โทรมาหาลูกอยู่เนาะพี่น้องโทรมาคุมื้ออยู่ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแหล้วเนาะ งานอยู่กรุงเทพหั้นแหละ แล้วก็ตอนตะกี้ก็อยู่บ้านเนาะ งานก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง งานก็เริ่ม คือแบบว่างานก็หายากแหน่เนาะ ก็ ขอบคุณกำลังทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณคอมเมนต์ความคิดเห็นส่วนหลายเพิ่นก็ บอกว่ายินดีเนาะพี่น้องดีใจนำเนาะส่วนหลายก็มีแต่ดีใจนำ แล้วก็ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เดี๋ยวข้อยสิไปขนเฟืองมาเนาะพี่น้อง ขนเฟืองมาใส่แล้วก็จูด แล้วก็ สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ขนเฟืองเข้ามาเลยเนาะพี่น้อง สิมาจูดเนาะ จูด เด้อแล้วก็มื้ออื่นเช้าก็ สิอันนี้ สิปลูก นี่เอาใส่ตามอันนี้เลยถ้าเหนียวเนาะพี่น้อง มันไก่นะโยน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 มา เดี๋ยวก็เฮา ทยอยใส่ให้มันเบิดแล้วก็ จูดได้เนาะพี่น้อง จูดให้เรียบร้อยแล้วก็ ข้างนี้ก็ เฮาก็ยังสิต้องปลูกอีกเนาะพี่น้อง ยังต้องขุดอีก เพราะว่าเพื่อวงผัก ตัวนี้สิบานอันนี้ก่อนบานเบี้ยนะ เบี้ยผักหั้นนะ เบี้ยผักกาดดอกผัก กาดต่างๆอะไรพี่น้องหลายๆผักดูดอก แล้วก็ผักหอมบัว ผักหอมบัวเริ่มงามเลยดิเอาฝุ่นมาใส่ เขียวอุ่นทุนขึ้นละ นี่ เริ่มงามเริ่มมีใบเขียวหลายใบละ เฮาสิจูดไปทีละหน่อยเนาะพี่น้อง ย่านมัน ลุกแห้ง จูดไปทีละหน่อย ค่ำแล้วนี่ เฮ็ดเบิดมือมื้อนี้ จนค่ำพี่น้อง ใส่แล้ว ว้ายจนเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย ส่วนนี่ ต้องมีเวลาอยู่ กับมันได้หลายผู้ใดพี่น้อง จุดที่ละหน่อยเนาะ สิเริ่มจุดแล้วพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวเลยเนาะ สิจุดข้างก่อนนึง จุดยาก ข้างนี้เป็นกกทุเรียนพี่น้อง กกทุเรียนนะนะ ภูเขาไฟ นี่ พ่อใหญ่ออกมาเนาะเบียดปีใหม่เอาให้ เอามาปลูกซ่อนกับอันนั้น กกข่าเนาะ เพื่อว่าให้ข่าเนาะห่มใบเนาะบังใบน้ำบ่ให้แดดเกินไปเนาะพี่น้อง มันก็สิ งาม เพื่อมันใหญ่ อันนี้กายข่า มันก็แข็งแห้งแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็กกลำไยนี่ กกลำไยตัวนี้ก็หน่อไม้ เลี้ยงน้องพี่น้อง เกิดได้เด้ เดี๋ยวอีกบ่โดนก็ได้กินดอก ปลูกสองกอแต่ว่าเกิดกอเดียว ได้เกิดกอเดียวเนาะ กอเดียวก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง แต่มันเกิด เดี๋ยวถ้าน้ำบ่ท่วมปีหน้ากะ มันก็สิใหญ่เติบเนาะกกอันนั้น กกทุเรียนนะ มันก็สิใหญ่เติบแล้วมันก็สิพ้นเวลาน้ำท่วมมันก็สิบ่ตายหั้นนะพี่น้อง กกอีหยังคือกันถ้ามันใหญ่บิดแต่น้ำท่วมมันก็สิบ่ตายหั้นแหละเนาะ ในกกบักนาวเฮากะ คันน้ำบ่ท่วมนี่ อีกปีหนึ่งพี่น้องอีกปีหนึ่ง2 ปีถ้าน้ำบ่ท่วมพืชเฮา ใหญ่พ้นน้ำบ่ได้ก็คือสิ ใครแน่ โอ้
เอาสุนัขมาเดินเล่นนะครับ
โอ้เหยียบพักข่อยเบิดเออเอา
ไป คุมเอียงนี่
คุ้มอันน่ะเสียดฝุ่น
ไป ไป ไปที่
สวัสดี มาเจ้านะฮักเนาะ
หมาสายพันธุ์ใหม่
บ่ สายพันธุ์อีหยัง
เฮ้ย
บักอินดีพี่น้อง มาอินดีคอยได้ซื้อแนวอันนี้มาใส่มา ซื้อโซแล้วก็อันนี้ เพราะอินดีนี่บ่ค่อยอยู่เฮือน
อะไรนี่คือโจ
โซน่ะ50,000 45เอ้ย30,000 30,000 กีบ
มันสั่งมันไปกินไข่
สร้างมันไปกินไข่มักเขาตะคอกเป็ดพี่น้องอินดีนี่ ก็เลยซื้อโซมาจะสิซะ มัดไว้หัดเดียวนี้เศร้าห้องแล้วแค่นี้แหละ ก็เลยมัดไว้เอาสำบายดี นี่พี่น้องแล้วเฮาก็สิจูดกองต่อๆไปเนาะ แล้วก็สิขึ้นเลย เดี๋ยวไปหาสายป่านอีกที่หนึ่งพี่น้อง เริ่มค่ำเลยเด้ กินข้าวแลง ลมเย็นๆมาแล้ว ลมแห้งช่วงนี้ แล้วสิจูดมันเบิดก่อน
ปลุกอีช่อง
อยู่ในห้องขัง
อารมณ์ดีว่ะอ๋อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสิ สบายดีมั้ง อ๋อสบายดีไหมสบายดีไหม
เก่งร้ายลูก
เออสวัสดีสวัสดีนะ
สวัสดีน้ำลูก
สวัสดีจ้ามาสิ
เอาสวัสดีน้ำ
สวัสดีจ้าสวัสดีก่อนเดี๋ยวบอก สวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดีมั้ง
สวัสดีก่อนลูก
เห็นมั้ง
สวัสดีก่อน
เห็นมั้ง
สวัสดีก่อน
สบายดีอ๋อเห็นไหมสบายดีถูกงามๆมั้ง
เร็ว อ๋อสายป่านอยู่กง มีเห็ดกับเขาของเด็ดเพื่อ
จะเป็นยังเนาะสบายดี
ทางบนไหว ตัวซักนะ
มันชื่นเนาะเหมือนมันนอนอิ่ม
บ๊ายบาย นอน
นอนอิ่มหรอ
สอน้ำเน่ฮะแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายนะ บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องนะ บ๊ายบายก่อน
แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้สายป่านในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทำอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย